และวันนี้วันที่ 1 สิงหาคมของทุกปีนะคะก็คือวันสตรีไทยค่ะ ซึ่งปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 14 แล้วนะคะ ซึ่งสภาสตรีแห่งชาติค่ะก็ได้จัดงานภายใต้แนวคิดนะคะ พลังสตรีไทยทั่วหล้าใต้พระบารมี ร่วมใจภักดี พระบรมราชินีนาถของแผ่นดินค่ะ โดยปีนี้ก็ได้จัดการประกวดออกแบบตัดเย็บชุดผ้าไทยนะคะ ชุดทำงานแล้วก็ชุดราตรีทุกผลงานการออกแบบค่ะก็จะใช้ผ้าไหม ซึ่งก็ถือเป็นราชินีแห่งสิ่งทอนะคะ แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์แห่งศิลปวัฒนธรรมไทยค่ะ ที่สามารถนำมาปรับให้เข้ากับชีวิตประจำวันได้ ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษกันค่ะ
สตรีไทยในยุคปัจจุบันมีความคิดที่ก้าวหน้าและทันสมัยมากขึ้น จึงมีส่วนร่วมอย่างสำคัญในการพัฒนาประเทศก่อให้เกิดเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม อันเป็นความภาคภูมิใจยิ่งของชาวไทย และการที่จะทำรงความภาคภูมิใจไว้ให้ยั่งยืน ย่อมเป็นหน้าที่ของสตรีไทยทุกคน ที่จะต้องช่วยกันรักษาและเชิดชูเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาติ นี่เป็นความสำคัญตอนหนึ่งในพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสตรีไทยครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2546 และสืบเนื่องจากพระราชดำรัสดังกล่าวทำให้สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ประสานความร่วมมือกับองค์กรหลายภาคส่วน ร่วมกันจัดงานวันสตรีไทย ทุกวันที่ 1 สิงหาคมของทุกปี ซึ่งปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 14 แล้ว จัดงานภายใต้แนวคิด พลังสตรีไทยทั่วหล้าใต้พระบารมี รวมใจภักดี พระบรมราชินีนาถของแผ่นดิน เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม 2559 ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ สภาสตรีแห่งชาติได้ดำเนินการจัดประกวดออกแบบตัดเย็บผ้าไทย ชุดทำงานและชุดราตรีเพื่อพัฒนาศักยภาพและองค์ความรู้ด้านการออกแบบตัดเย็บผ้าไทย ควบคู่ไปกับการสร้างสรรค์ผลงานการออกแบบ โดยใช้ผ้าไหมที่ถือเป็นราชินีแห่งสิ่งทอ แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์แห่งศิลปวัฒนธรรมไทย
ผ้าต่างๆเหล่านี้มันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะงั้นการที่มีการประกวดการออกแบบเนี่ยมันจะช่วยให้การนำผ้าไหมเนี่ยมาใช้ได้ถูกต้องกับ ลักษณะ texture ของเนื้อผ้า
ซึ่งผู้ชนะเลิศการประกวดชุดราตรีครั้งนี้ เป็นว่าที่ดีไซเนอร์จบใหม่จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จุดเด่นอยู่ที่ลายปักดอกไม้ด้วยมืออันปราณีต มีต้นแบบมาจากลายดอกไม้ฉลองพระองค์ไทยจักรีสีเขียวอมฟ้า ของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งขึ้นปกหนังสือราชสินพัตราภรณ์และยังออกแบบให้ชุดราตรีสามารถสวมใส่ได้3รูปแบบ
ทำชุดราตรีที่สวยงามได้ แล้วก็สามารถใช้ในโอกาสพิเศษต่างๆได้ ในการนำมาตัดเย็บก็คือดัดแปลงคือปรับเป็นแนวคิดที่ได้จากก็คือชุดที่พระองค์ทรงใช้สวมใส่ไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
ภายในงานยังจัดกิจกรรมการประกวดมากมาย ทั้งการประกวดเยาวสตรีสืบสานวัฒนธรรมไทย เยาวสตรีจิตอาสา เยาวสตรีสืบสานวรรณกรรมไทย เยาวสตรีสืบสานเพลงไทย เพื่อส่งเสริมศักยภาพ โดยทุกกิจกรรมมุ่งเน้นพัฒนาสตรีทุกระดับ ให้มีความรู้ความสามารถในทุกด้าน ร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นไทย และใส่ใจในขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม ประเพณี ดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ไทยอันดีงาม และส่งเสริมให้เยาวสตรีมีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือสังคม สามารถเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่ผู้คนในสังคมต่อไป